พกสั้น FBIQQ ตัวนี้แข็งแรงจัดนะครับผมน้ำหนักรวมปลอก สี่ร้อยเจ็ด กรัมนะครับผม สี่ขีดนะครับ รุ่น ศูนย์เจ็ด นะครับ เล่มนี้จะยาวหนากว่าเล่มอื่นเขานะครับผม สินค้าพร้อมซองแข็ง Kydex เข้ารูปนะครับ ด้านหลังมีติ๊กล็อกร้อยเข็มขัด สอง ตัวล็อกนะครับผม แน่นหนาแข็งแรงนะครับ ปลอกแน่นไม่มีหลุดเขย่าไม่มีเสียงแน่นอนนะครับผม ดึงออกได้ทันทีนะครับ เข้าล็อกเป๊ะๆนี่ครับผม เล่มนี้เล่มใหญ่นะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ยาว เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ใบยาว สี่ นิ้วนะครับผม กว้าง สอง นิ้ว ใบยาว สี่จุดสาม นิ้วนะครับ คมยาว สี่ นิ้ว กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิลนะครับผม สันหยักกันลื่นปลาย slope นะครับ น้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะครับผม เหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ ใบใบมีดกับด้ามสันท้ายเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ สวมด้วยยางกันลื่นนะครับผม ยึดหมุดสีดำนะครับผม ด้ามจับยาว ห้าจุดสอง นิ้ว แข็งแรงแน่นอนนะครับผม เหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับ แข็งแรงทนสนิมนะครับผม FBIQQ นะครับ รุ่น ศูนย์เจ็ด นะครับผม คมกริบแน่นอน รับประกันความคมให้นะครับ แบรนด์นี้ เรื่องความคมนี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผม คมหวานเจี๊ยบนะครับ รุ่นนี้ยาว เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ สันหนา หก มิลนะครับ หนากว่ารุ่นอื่นนะครับผม ทรงสวยนะครับ มีมิตินะครับ เป็นขีดขีดขีดเลยนะครับผม เว้าได้สัดส่วนนะครับ เฟี้ยวจัด พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ สินค้าพร้อมซองแข็งเข้ารูปมีกล่องให้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทิ้งช่องทางติดต่อสั่งซื้อไปด้านบนครับ แอดไลน์นะครับ แอด แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางขอบคุณครับ